สำหรับด้านการงานของท่านที่เกิดในวันพุธ ในช่วงเวลานี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ หากท่านมีการวางแผน หรือตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับการทำงานไว้นะครับ ก็ขอให้ท่านเดินตามแผนเดินตามเป้าที่วางเอาไว้นะครับ และคุณต้องใช้ความพยายาม ความตั้งใจ รวมถึงทักษะความรู้ความสามารถ กลยุทธ์เทคนิควิธีต่างๆนะครับ รวมถึงการบริหารจัดการด้วยนะครับ นำมาใช้ให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปในอย่างที่ตั้งใจไว้ครับผม แต่ต้อง ไม่กดดันตนเองจนมากเกินไปนะครับ จะทำให้งานนั้นผิดพลาดได้นะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับ และสำหรับบางท่านนะครับ ในช่วงเวลานี้อาจจะถูกกดดัน ถูกบีบบังคับ ต้องทำงานหลายหน้านะครับ ไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอัน วิ่งไปซ้ายที ขวาทีนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ขอให้ท่านอดทนพยายามทำหน้าที่ให้สุดความสามารถนะครับ ถือว่าเป็นการทดสอบ ความสามารถ รวมถึงสภาวะจิตใจของท่านด้วยนะครับ ว่าจะผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้หรือไม่ ส่วนท่านใดนะครับ ในช่วงเวลานี้ มีความตึงเครียด อึดอัด กดดัน หาทางออกหาทางแก้นะครับ ก็ขอให้ท่านนั้นพยายามตั้งสติ แล้วใช้ทักษะ กลยุทธ์เทคนิควิธีต่างๆนะครับ นำมาเพื่อแก้ปัญหาต่างๆ ให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะครับผม และในช่วงนี้นะครับ อาจจะถูกให้ต้องแบกรับภาระหน้าที่ต่างๆนะครับ ต้องมารับผิดชอบในส่วนงานที่ตัวเองไม่ถนัดนะครับ ก็ขอให้ท่านนะครับ ในช่วงนี้จงใช้ เวลานี้พิสูจน์ความรู้ความสามารถของตนเองนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสทองที่จะพัฒนาฝีมือ และศักยภาพของตนเองไปในตัวด้วยนะครับ เราแสดงให้ผู้อื่นได้เห็นว่าเราสามารถทำได้นะครับ ขอให้ท่านนั้น พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ ช่วงเวลานี้ต้องโชว์ศักยภาพฝีไม้ลายมือ ให้คนรอบข้างได้เห็นว่าเราเก่ง มีความสามารถ ที่ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดได้ ก็จะเป็นโอกาสให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานอีกด้วยนะครับผม หากท่านใดนะครับ ในช่วงนี้ ประสบปัญหาอุปสรรค ต่างๆในด้านการงานนะครับ อยากให้ความคล่องตัว อยากให้งานนั้นราบรื่นนะครับ มีโอกาส ก็ลองไปขอพร ต่อครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ท่านเคารพนับถืออยู่นะครับ เพื่อให้งานนั้นประสบความสำเร็จผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เมื่อความสำเร็จแล้วก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับ